ชดชดชดน้ำตาคือน้ำตาคือย่อยอยู่ลูกฮะ กินกิน โอ้ยแซ่บเด้แซ่บบ่ แซ่บบ่ ดีกินแซ่บบ่ลูก อืม กิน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  อืมแถวบ้านกินข้าวกิน กินแต่เขาแถวบ้านเขากินข้าวตัวเราบ่กินข้าว ว่างามบ่เห็นอะไรละงามบ่ คือตาเด็กสมบูรณ์เนี่ยลูกหนังนั่น ตบแต่เบิ่งเดียวบ่โอ้ย งามเด้ ไห้ ขัดใจละไห้นั่งไห้โลด น้ำเย็นลิ้นน้ำเย็นไผลิ้นน้ำเย็นแหล่บ่แลน้ำนะ มา แหล่บ่แลน้ำนะ หืม เฮ็ดเอง <laughs> เอ้ย เอ้ยขี้ลาย เอาไหมเอาไหม อะอะมันจะไปกินมันไปน้ำกินนะบัดนี้ ลิ้นแล้วมันจะไปกินมัน สดสดสด แซ่บบ่น้ำตาย่อยอยู่อยากได้บวง บ่จักดีแมว เอากินดีๆกินดีๆ อืม ก็แซ่บเนาะ แซ่บเด้ เอาไหม มาตบหน้าตบหน้าเห็นอะไรเห็นอะไรล้างหน้าเห็นอะไร ไม่เห็นอะไร ลิ้นแล้วแหละพอได้ปะนี่ มันก็เหี่ยใส่ตัวเองแน่นอนนี่เฮ้ย